กำลังเอาของขึ้นค่ะ มาเอากากสดส่งลูกค้านะคะวันนี้ มีรถตักให้ขึ้นให้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องการเลี้ยงโคขุนโพนยางคำสิงโตฟาร์มสกลนครนะคะ หลังจาก หายหน้าหายตาไปหลายอาทิตย์นะคะ <laughs> วันนี้หน่อยก็กลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มทำคลิปนะคะ ช่วงให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะพาเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวัตถุดิบก็คือกากสดและเปลือกล่างนะคะ ที่จะ เอาไป เป็นอาหารผสมกับไอตัวหัวอาหารเม็ดนะคะ เพื่อลดต้นทุนของเกษตรกรนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะพาไปดูนะคะ ไปเลยค่ะ ดูตัวแรกก่อนนะคะ ตัวนี้ก็คือ เปลือกล่างนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องนะ
ไอตัวแรกก็คือเปลือกล้างนะคะ ตัวนี้คือเปลือกล้างนะคะ ตัวนี้คือ วัตถุดิบอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เกษตรกรส่วนมากจะเอาไปใช้ในการทำอาหารให้น้องวัวกินนะคะ คือนอกจากจะใช้หัวอาหารเม็ดแล้วก็ยังมีลำนะคะ มีลำแล้วก็ต้องมีเปลือกล้างหรือว่ากากสดนะคะ นี่คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศโรงมันโพนแก้วนะคะ วันนี้หน่อยได้มาเอากากสดให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ หน่อยก็อยากให้รู้ทำความรู้จักกับตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเปลือกล้างนะคะ แต่ตัวนี้จะหาได้ยากนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ต้องการของลูกค้าเกษตรกรที่เลี้ยงโคนะคะ หน่อยก็เลือกที่จะไม่ได้ส่งนะคะ ตัวนี้หน่อยส่งแค่ตัวกากสดนะคะ ส่วนมาก จะเป็นเกษตรกรมารับเองนะคะ เพราะว่าโรงมันอยู่ใกล้นะคะตอนนี้มีโรงมันของโพนแก้วนะคะ ได้มาตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ทำให้เกษตรกรที่อยู่ใกล้เคียงสามารถมา รับซื้อเองได้นะคะ มาซื้อเองได้ เอารถมาใส่กลับบ้านเองได้นะคะ แต่ว่าลูกค้าบางท่านก็ไม่มีรถมานะคะ หน่อยก็ บริการส่งเหมือนกันนะคะ เกือบทุกรายนะคะ ที่เลี้ยงโคขุนนะคะ ที่เลี้ยงโคเป็นเกษตรกรทั้งโคขุนหรือโคแม่พันธุ์นะคะ ก็จะเอาตัวนี้ไปช่วยลดต้นทุนนะคะ นอกจากจะใช้อาหารหัวอาหารเม็ดแล้วลำด้วยนะคะ ต้องมีลำด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ ก็ช่วยลดต้นทุนให้เกษตรกรได้เยอะนะคะ สามารถทำให้ เกษตรกรอยู่ได้นะคะ เพราะว่าต้นทุนในการเลี้ยงก็จะไม่ค่อนข้างสูงขึ้นเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราจะกินหัวอาหารเม็ดอย่างเดียว มันก็ต้นทุนสูงมากนะคะ ก็เลยต้องได้ช่วยเอาตัวนี้ไปช่วยลดภาระด้วยนะคะ เพราะตัวนี้ก็คือเฉลี่ยแล้วตกกิโลกรัมก็ไม่แพงนะคะ เพื่อนๆตัวนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะเอาไปให้น้องวัวกินได้นะคะ ตัวนี้เปลือกล้างเห็นไหมคะ ไม่มีเหลือเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ขายดีมากเลยนะคะ แต่หน่อยก็เลือกที่จะไม่ได้ส่งนะคะ เพราะว่าบางครั้ง ไอ คนที่เขาส่งกากมันนะคะ เขาต้องได้มานอนรอเอาคิวนะคะ หน่อยก็เลยนอนรอไม่ได้นะคะ หน่อยก็เลือกที่จะส่งกากสดดีกว่านะคะ ถ้าท่านใดสนใจกากสดหน่อยก็ มีให้นะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะละแวกแถวอำเภอเต่างอยโคกศรีนะคะ หน่อยสามารถส่งได้นะคะ ช่วงนี้
ตอนนี้ก็เอา กากสดขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะ จะเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ